ราศีพิจิกสัปดาห์นี้นะครับ การงานได้ไพ่9ไม้เท้า จากหน้าไพ่จะเห็นเป็นรูปคนกำลังยืนทรงตัวเกาะไม้เท้าพร้อมมีผ้าพันรอบศีรษะ เหมือนผ่านปัญหาอะไรมามาก จึงสามารถตีความได้ว่า การงานยังคงเบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆ คนเดิมๆ ที่คิดว่าไม่มีทางเปลี่ยนได้ บางครั้งคิดว่าเปลี่ยนงานน่าจะง่ายกว่าครับ ใบต่อมาคือการเงินจากไพ่เป็นรูปคนถือดาบกำลังยิ้มแบบเจ้าเล่ห์แถมที่พื้นยังมีดาบตกอยู่อีกเยอะ จึงตีความได้ว่าการเงินระวังถูกหลอกให้เสียเงินจากคนใกล้ตัว ซึ่งทำให้รู้สึกผิดหวังพอสมควรครับ ใบสุดท้ายคือความรัก ได้ไพ่ฤาษีถือตะเกียงยืนอยู่คนเดียว สามารถตีความได้ว่าความรัก บางครั้งการให้เวลาส่วนตัวกันและกันบ้าง ก็ทำให้ความรักดีขึ้น อย่ามัวแต่คอยจ้องจับผิดกัน ไม่ดีแน่ๆครับ